สำหรับเกม horror สั้นๆในวันนี้นะครับก็เป็นเนื้อเรื่องของอากิโยะเป็นเด็กนักเรียนญี่ปุ่นนะครับที่ปรากฏตัวในโรงเรียนตอนเช้าแต่ดูเหมือนว่าทุกคนในโรงเรียนเนี่ยจะหายไปหมดแล้วเหลือเพียงแค่เธอคนเดียวนะครับและตัวเธอเนี่ยมักจะพกกล้องวิดีโอติดตัวไว้ตลอดตัวเธอก็เลยบังเอิญไปค้นพบมิติแปลกๆเข้านะครับมิติที่ไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่านั่นเองสวัสดีและยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกคนเข้าสู่เกมที่มีชื่อว่า forgotten school นะครับหรือว่าโรงเรียนที่ถูกลืมนั่นเอง ทุกคนอยู่ที่ไหนเนี่ยฉันต้องรีบแล้วไม่งั้นเดี๋ยวฉันจะไปเรียนสายนะ โอเคครับผม คือบรรยากาศเกมมันเป็นอย่างนี้เลยเหรอวะเป็นแบบฟอดแฟตฟอดแฟตแบบนี้นะครับแนวแบบกล้องเก่าๆนะครับแนวดูเทปอะไรประมาณนี้ปะ กด E นะครับเขาบอกว่ากด E สามารถ สามารถอ่ายกกล้องขึ้นมาได้ สวัสดีครับ ไม่มีใครมองผมอยู่ใช่ไหม ตัวเราเนี่ยจะสามารถมองเห็นมิติแปลกๆได้ด้วยการเอากล้องขึ้นมาครับคุณผู้ชม ตรงหนึ่งร้อยกว่าเมตรนั่นคือจุด quest ใช่ไหม โอเค ก่อนอื่นคือมันมีใครมองเราอยู่บนมุมตึกวะ แบบส่องอยู่บนดาดฟ้าอะไรประมาณเนี้ย ไม่มีว่ะอุ้ยกล้องกล้องมีแบตด้วยลืมดู น่าจะต้องใช้ประหยัดประหยัดแล้วนะครับแบบนี้ ก่อนอื่นเลยคือผมจะแวะก่อนแล้วกันนะครับคุณผู้ชมเราจะรีบไปตรงนั้นไม่ได้เว้ยชแวบถ่ายอุ้ยอะไรอะ ไม่มีใครรู้คืออะไรวะ อุ้ยตรงนี้ขึ้นได้ด้วย ขึ้นไปทำอะไรวะเนี่ย คือไม่ใช่จุด quest นะครับแต่ว่าเราสามารถขึ้นไปได้ ประตูนี้มีอะไรไหมชแวบไม่มีว่ะ เฮ้ยแล้วมันให้เราขึ้นมาทำไมอะ กดไม่ได้ กดอะไรไม่ได้เลยหรือว่าจะมีคนอยู่ตรงมุมตึกฝั่งนู้น ไม่มีว่ะโอ้โหแล้วผมขึ้นมาทำไมวะเนี่ยทั้งเปลืองเวลาทั้งเปลืองแบตเลยเนี่ย ส่วนตรงนี้เป็นอาคารอีกอาคารหนึ่งนะครับไม่รู้ว่าคืออาคารอะไรอาคารเรียนคือเขาแบบใหญ่มากแล้วก็เยอะมากด้วย โอเคติดแล้วนะครับติดกำแพงที่มองไม่เห็นแล้วเขาไม่ให้เราไปว่ะ เราน่าจะต้องไปที่จุด quest แล้วนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงขอขึ้นไปข้างบนก่อนเผื่อตรงนี้มีอะไร โอเคจุดสูงสุดของข้างบนตรงนี้นะครับก็ ไม่มีอะไรอยู่ดีนะครับคุณผู้ชมไม่มีอะไรอยู่เลยเว้ย ประตูก็เข้าไม่ได้นะครับโอเคเราต้องไปที่อาคารนู้นเราเลิกทะเลเท่าไหร่ได้ละ ตรงป้ายตรงนี้มีอะไรไหม ระหว่างทางเราต้องส่องให้หมดครับ โอเคไม่มีอะไรแล้วเดี๋ยวผมจะวิ่งเราละเฮ้ยเดี๋ยวตรงนี้สมายหัวเราะ ตาย ผมไม่รู้นะครับว่าการทำแบบนี้มันจะเป็นการโกงเกมไหมแต่คือผม ผมออกเข้าเกมใหม่มา ตรงนี้มีอะไรวางอยู่ด้วยวะเนี่ย ดำๆคืออะไรอะ แบตเหรอ แบตเตอรี่ปะผมเก็บมาเมื่อกี้โอเคเรามาอ่านประโยคตรงนี้ใหม่ครับ มีอะไรไม่รู้เต็มเลยเมื่อกี้ ขี้แพ้นะครับว่างเปล่า คืออารมณ์มันเป็นเหมือนพวกประโยคโดนบูลลี่อะไรประมาณนี้ปะโอเคเรามาถ่ายดูตรงนี้แป๊บหนึ่ง ว่าหน้าอาคารนี้โอ้โหขี้แพ้ขี้แพ้เต็มไปหมดเลยอะ มันเป็นประโยคโดนบูลลี่จริงเว้ยคุณผู้ชม กว่าจะถึงอาคารเรียนขนาดตัวเรามันบอกแล้วเนี่ยว่าให้รีบขึ้นไปอาคารเรียนไม่งั้นเดี๋ยวสายเรายังแวะแบบแวะไม่เลิกเนี่ย ไม่ได้หรอกเราต้องหาเบาะแส เราต้องหาเบาะแสเราต้องหาเบาะแสเราอยากจะรู้มากเนี่ยว่าโลกอีกโลกนึงที่เราเห็นเนี่ยมันคือโลกอะไรกันแน่นะแต่สุดท้ายนะครับหลังจากส่องกล้องไปเนี่ยมันก็จะมีแต่อะไรก็ไม่รู้ อุ้ย อะไรวะ ฉันต้องไปหาห้องสมุดก่อนเลย คือทำไมอ่ะโอ้ยตรงนี้ตรงนี้มีถ่านด้วยหนึ่งก้อน โอเคตอนนี้ถ่านเราเต็มกลับมาเต็มเหมือนเดิมเนี่ยครับ เออ ฉันไม่มีอะไรเลยเหรอ แล้วก็เกลียดตัวเอง ตัวคนเดียวอะไรวะ เกลียดเกลียด อุ้ย เด็ก เด็กวิ่งตัดหน้ากล้อง คืออะไรอะ สวัสดีหนู วิ่งเข้าไปนี้คืออะไร จะแวบ ไม่มีอะไรใช่ไหมโอเคไม่มีอะไรพี่ตกใจหมดเลย ไร้ความหมาย ถือกล้องเดินแบบนี้แบตมันจะหมดแน่นอนนะคุณผู้ชมแต่เมื่อกี้มันมีมันมีแบตไม่มีใครเหลือแล้ว อุ้ยแบตหมด กำลังจะเดินมาส่องวิทยุอันนี้นะครับ ปิดได้ไหมเนี่ยมันได้ยินเสียงฟอดแฟตมาตั้งนานแล้ว กดไม่ได้ด้วยโอ้โห ถือกล้องเดินมาทีเดียวคือแบตหมดเลยผมขอกลับเก็บแบตแป๊บหนึ่ง ไหนดูซิว่า แบตเต็มไหมอ่าแบตเต็มด้วยแสดงว่าเก็บก้อนหนึ่งคือเต็มเลยครับมาส่องต่อนะครับตายนะครับความตาย คือมันเป็นเหมือนคำโดนบูลลี่ประโยคโดนบูลลี่เต็มไปหมดเลยอะ เมื่อกี้ตรงนี้เรายังไม่ได้ส่องครับ พวกเขามักจะเฝ้าดูคุณอยู่เหรอ โอ้โหมันเริ่มแล้วมันเริ่มแบบหลอนๆหน่อยๆแล้วด้วยคำพูดต่างๆนานาเนี่ยครับแต่เมื่อกี้เสียงกิ่งมันดังเนี่ยครับแสดงว่าเราต้องพักเหรอ หรือไงคือผมเดินสำรวจทั่วไปแล้วนะครับคุณผู้ชมคือมันไม่มีอะไรเว้ยมันเป็นทางตันเนี่ยครับ อุ้ย ตัวนี้มีผีเสื้อด้วย โอ้นอน ตัวนี้ตัวนี้ตันเนี่ยไปไม่ได้ถ่ายนอนได้ไหมเอากล้องขึ้นมา ชวบไม่ได้นะครับไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยทุกครั้งที่เอากล้องขึ้นมาเนี่ยมันมันเสียวเหมือนกัน <laughs> มันเสียวมีอะไรมาเกาะหน้ากล้องเหมือนกันนะ ตรงนี้มีถ่านอีกหนึ่งก้อนโอเคเดี๋ยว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 เพราะงั้นคือถ่ายครับ ไร้ชีวิตชีวานะครับชีวิตไร้ความหมาย โง่ น่าเกลียด เนี่ยมันเป็นคำบูลลี่ทั้งนั้นเลยอะคุณผู้ชม คนข้างนอกก็คือคนนอกอะไรประมาณนี้นะครับ พวกของกำลังเฝ้ามองคุณอยู่ งี่เง่า มันจบแล้วขี้แพ้ โอ้โห อันนี้คือห้องห้องนี้เหรอใช่ไหม อ่ะใช่จริงด้วย What ทำไมเสียงเพลงเปลี่ยน ตัวเราเนี่ยบอกว่าทำไมห้องสมุดมันดูแปลกๆไปล่ะ เสียงเพลงเปลี่ยนแบบนี้คือ ผมต้องยกกล้องขึ้นมาดูใช่ไหม คุณผู้ชมพร้อมไหมครับ พร้อมนะสามกดขึ้นมาเลยไม่ใช่สามสองหนึ่งหรอกสามเนี่ยแหละอุ้ยอุ้ย เอา โดน โดน โดนแขวนคอแล้วมันหันมาได้ไง ความล้มเหลวเนี่ยครับ อุ้ยโอ้โหยังมีหนูอีกเหรอโลกหลังความตายเนี่ยเอ่อพวกเรารู้จักคุณนะครับ สูญเสียเหรอสูญเสียวิญญาณนะครับ คือถือกล้องเดินได้เลยปะอุ้ย เขามาโผล่ตรงนี้แล้ว สวัสดีครับคุณ คือแบตผมไม่ลดเลยนะครับตอนนี้รู้สึกว่าเราจะถือกล้องเดินดูได้เลยปะแบบนี้ดีเลยดิ ใครใครขออะไร วิ เสียงใครมันวิ่งเต็มไปหมดเลยวะ คุณผู้ชมอาจจะไม่ค่อยได้ยินนะครับแต่คือผมใส่หูฟังคือมันได้ยินชัดชัดเลย เสียงใครเคาะอะไรแบบใกล้ผมมากแล้วก็วิ่งแล้วก็อะไรก็ไม่รู้ เอากล้องขึ้นมาใหม่อีกรอบนึง โอเคอุ้ยอุ้ย คือมันโดนแขวนคออยู่แล้วมันเคลื่อนที่ได้ไงอะ สวัสดีโอ้โหโอ้โหเอา แล้วผมต้องไปไหนอะ มีโครงกระดูกแขวนอยู่แล้วก็มีมือเต็มเลยอะ อ๋อมันคือเสียงไอ้หมอนี่ อุ้ย อะไรวะ เสียงมันแบบใกล้หูผมมากเหมือนมีใครมาทำอะไรอยู่ข้างหลังเลยอะ แสดงว่าไอ้หมอนี่คือคนพ่นสเปรย์เหรอสเปรย์แบบเป็นคำจิกกัดพวกเนี้ย ใช่ปะ แล้วผมต้องไปไหนอะ แป๊บนะคุณผู้ชมตอนนี้ผมกำลังระแวงระแวงในทุกๆอย่าง เจ๊แล้วไงประตูนี้ออกไม่ได้แล้วครับ ตรงนี้มีประตูอยู่ โอเคใช่อุ้ย โอ้โหเสียงโหลดฉากมันแบบ นี่ฉันตายแล้วเหรอพวกที่ฉันเห็นคือเขาตายกันหมดแล้วเหรอ เอาขึ้นมาสิแบบนี้พวกเขาหัวเราะนี่ครับพวกเขาหัวเราะเยาะหัวเราะเยาะเราเนี่ยครับ เดทตาย โอ้มีแต่คำอะไรวะเนี่ย แล้วก็มีคนผูกคอในนี้ เดินเข้าไปมันจะไม่ jump scare ใช่ไหม ใช่ไหม อ่ะ อ่ะ what จบแล้วล่ะ คือมันเป็นตอนจบแบบตีความได้หลายความหมายมากนะครับรวมถึงเนื้อเรื่องของเกมนี้ด้วยมันก็ตีความได้หลายความหมายเหมือนกันคือตัวเราเนี่ยอาจจะตายไปตั้งแต่แรกแล้วนะครับอันนี้คือส่วนตัวที่ผมคิดนะส่วนเหตุผลที่ตายเนี่ยก็น่าจะเป็นเหตุผลที่เราเนี่ยถูกบูลลี่ป่ะมันเป็นประโยคที่แบบเราถูกบูลลี่แบบลุมแบบลุมบูลลี่เลยอะไอประโยคที่เราไปเจอนะครับในระหว่างฉากเนี่ยไอขี้แพ้ไม่มีใครสนใจตัวคนเดียวบาบาบานะครับนู่นนี่นั่นคือแบบน่าจะใช่นะครับอันนี้คือส่วนตัวที่ผมคิดนะคุณผู้ชมคิดยังไงก็อีกเรื่องนึงนะครับเพราะว่ามันตีความได้หลายความหมายมากนะครับคนที่เราเห็นอยู่ในห้องสมุดเนี่ยที่ผูกคออยู่เนี่ยอาจจะเป็นเราก็ได้นะครับคุณผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ก็ลองคอมเมนต์มาหน่อยนะครับผมอยากอ่านความคิดเห็นของคุณผู้ชมนะว่าคุณผู้ชมแต่ละคนเนี่ยจะตีความออกมาแบบไหนนะครับโอเคสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเกมหน้าแล้วกันนะบ๊ายบายครับ